สนับสนุนโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กลับมาพบกันอีกหนึ่งช่วงการถ่ายทอดสดนะครับศึกวอลเลย์บอลเยาวชนนะครับกฟผ.ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็ประจำปีนี้นะครับเป็นรอบคัดเลือกสนามที่
ครับ
3 แล้วนะฮะก็เป็นโซนภาคตะวันออกซึ่งจบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับปรากฏว่าประเภททีมชายนะครับแชมป์ตกเป็นของสระบุรีวิทยาคมนะครับเอาชนะวังน้ำเย็นวิทยาคมจากสระแก้วไปได้3-1
3 แล้ว
เซตนะครับส่วนทีมหญิงย้ำอีกครั้งหนึ่งก็จบไปก่อนที่เราถ่ายทอดสดกัน
ใช่แล้วก็เป็นบ้านหมี่วิทยานะครับเอาชนะชนกัญญานุกูลจากชลบุรีไปนะครับ3-0
นะฮะ ครับ
เซต
เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราโยนไปพบกับบรรยากาศสดๆในสนามกันอีกครั้งครับที่จังหวัดชลบุรีครับ
ก็สิ้นสุดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ในการคัดเลือกภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งทีมหญิงนะคะที่เป็นแชมป์ในรายการนี้นะคะ ก็ได้แก่โรงเรียนบ้านหมี่วิทยาจากจังหวัดลพบุรีแล้วนะคะ และสำหรับฝ่ายชายนะคะ ก็เป็นโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจากสระบุรีค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนโดยดีมาตลอดนะคะ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ที่ได้เล็งเห็นแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะ กับกีฬาวอลเลย์บอลในระดับเยาวชนนะคะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับท่านสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์นะคะ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จะขอกราบเรียนถามท่านนะคะ เกี่ยวกับภาพรวมของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับ กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยนะฮะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ร่วมมือกับทางสมาคมวอลเลย์ในการส่งเสริมและสนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอล ให้กับทางสมาคมมาเป็นเวลาหลายก็10 กว่าปีแล้วนะฮะเพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างนักกีฬาวอลเลย์บอลขึ้นมานะครับ หาเวลา ที่จะสร้างสิ่งสร้างสรรค์ให้กับสังคมประเทศนะฮะโดยที่เราให้ทุนให้การสนับสนุนกับทางสมาคมปีละ10 ล้านบาทนะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกัน เราก็สร้างทีมเยาวชนขึ้นมาเพราะเราคิดว่าสักวันหนึ่งก็นักกีฬาวอลเลย์เราก็ต้อง หมดอายุไปตามกาลเวลานะฮะก็จำเป็นที่จะต้องสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้จัด PEA ทัวร์นาเมนต์สำหรับเยาวชนอีกปีละ5 ล้านบาทนะครับซึ่งเราจะจัดไปทุกปีทุกปีนะฮะเพื่อจะสร้างคนใหม่ขึ้นมาทดแทนเพราะนักกีฬาเก่าๆที่อยู่กับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นปลื้มจิตออนอุมานุสลาหรือวันนาเนี่ย สักวันหนึ่งเขาก็ต้อง อำลาไปนะครับเราก็ต้องสร้างคนใหม่ขึ้นมาซึ่งเด็กพวกนี้ก็อย่างเช่นทัดดาวถาประภัยพันธ์นะฮะ หรือปิยนุชแป้นน้อยเนี่ยก็กำเนิดขึ้นมาจากทีมเยาวชนที่เราจัดการแข่งขันนี้ทุกครั้งครับ
คิดว่าในการจัดการแข่งขันในปีนี้นะคะ จะมีอะไรที่พิเศษกับปีอื่นๆที่ผ่านมาไหมคะ
ก็ ผมในความรู้สึกของผมเท่าที่สัมผัสมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเข้มข้นขึ้นทุกปี คือจากที่เราดูปีแรกๆก็นักกีฬาอาจยังเล่นไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าที่ควรนะฮะแต่ปีนี้ดูแล้วรู้สึกว่าแข็งแกร่งกว่าปีที่ผ่านๆมา แล้วผมเชื่อว่าในปีต่อๆไปก็น่าที่จะ แลดูดีกว่านี้นะฮะนะครับ
และนี่นะคะก็คือท่านสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะท่านนี้นะคะ เป็นฝ่ายการจัดการแข่งขันนะคะ ที่ได้เลือกสถานที่ของโรงเรียนพัทยา 7 จังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะคะ ท่านไพรวันสุขใสนะคะ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจอมเทียนค่ะ ภาพรวมในการแข่งขันในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกระแสตอบรับของคนในพื้นที่เอง
ครับก็การแข่งขันครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ ก็มีทั้งประชาชนและก็นักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาชมกันทุกวันนะครับ ก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยดีครับ
คิดว่าการแข่งขันที่ได้มาจัดในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการปูพื้นฐานให้กีฬาวอลเลย์บอลในภูมิภาคนี้ไหมคะ
ครับแน่นอนครับต้องปูพื้นฐานครับ เพื่อเยาวชนรุ่นใหม่ๆจะไปแทนที่ นักวอลเลย์รุ่นเก่าที่มีอายุมากขึ้นนะครับ
และมีอุปสรรคหรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นไหมคะแล้วว่าราบรื่นไปได้ด้วยดี
ก็ราบรื่นด้วยดีนะครับ ก็ ทุกหน่วยงานก็ให้ความสนับสนุนอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองพัทยานะครับโดยท่านนายกที่อิทธิพลคุณปลื้มทางโรงเรียนเมืองเมืองพัทยา7นะครับ แล้วก็สื่อมวลชนทุกๆแขนงนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับพิธีปิดการแข่งขันกันสดๆที่สนามค่ะ ตอนนี้นะคะ เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
สนับสนุนโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค